ดำเนินคดีไปตามอำนาจหน้าที่ นะครับขอให้เข้าใจตรงนี้ นี่เรากลับมาพูดกันถึงว่ามาตรา33 34 35มันต่างกันยังไง สารวัตรที่ย้ายมาใหม่รองผู้กำกับที่ย้ายมาใหม่หรือรองสารวัตรหรือชั้นประทวนได้เข้าใจตรงนี้ลึกซึ้งหรือไม่ยังไง ได้ตรวจดูบ้างไหมว่าตำรวจไปกระทำความเดือดร้อนกับชาวบ้านมากน้อยแค่ไหนยังไง การจับรถมาตรา33มาตรา33คือรถต้องวิ่งชิดซ้ายห้ามล้ำกึ่งกลางถนน แต่ถ้าแบ่งช่องทางรถตั้งแต่2ช่องหนึ่งไปตามมาตรา34รถช้าต้องอยู่ทางซ้าย การที่รถเขาอยู่ขวาแต่ว่ารถช้าอยู่ด้านซ้ายแล้วก็ขับมาโดยที่ไม่มีรถตามหลังที่ความเร็วสูงกว่า และด้านซ้ายก็มีรถความเร็วต่ำกว่าและไม่ได้เร็วเกินกฎหมายกำหนดการเร็วกฎหมายตามกฎหมายกำหนดก็คือเราได้ตรวจพบแล้วว่าเร็ว เมื่อเราไม่มีเรดาร์จับความเร็วแล้วเขาวิ่งทางขวาเนี่ยโดยทางซ้าย มีรถช้ากว่าเขาผิดนะ อันนี้รู้กันหรือเปล่าแล้วขณะที่สมัยก่อนเวลาสั่งรถทาง รถไม่เดินรถเป็นช่องทางซ้ายสุดเนี่ย ตัวผมไปสั่งที่ต้นโพนแยกวัดฉาย จุดจับอยู่ที่วิสุทธิมรรคใช้เวลาทั้งหมดประมาณ2 กิโลถึง3 กิโลที่จับ เวลานี้ยืนกัน2 คน เห็นรถเข้าโค้งมาก็จับ มันไม่ถูก เจตนาที่จะเอาเงินค่าปรับเจตนาที่จะ ได้ผลประโยชน์กันมากเกินไป ประชาชนเดือดร้อน ที่นี่มีหินกองมีรถตรวจเขตกี่เขตท่านสารวัตร
7 เขตครับ
7 เขตกลางวันกลางคืน7 เขตเนี่ยถ้ารถตรวจเขตทำแบบนี้ กับเขาเขตละครั้งกลางวันครั้งหนึ่งกลางคืนครั้งหนึ่ง เท่ากับ14 ครั้งต่อวัน นี่ผมให้ครั้งเดียวนะ และทั้ง37 สถานีเนี่ยผมให้เอา14ไปคูณเนี่ย500 ครั้งต่อวัน10 วัน 5,000 ครั้ง30 วัน10,000 กว่าครั้ง นี่คือเขตละครั้งเขตละหนต่อวัน ประชาชน เกลียดตำรวจเดือนละหมื่นกับ กว่าคันแต่คนในรถเนี่ยสมมติว่ามา2 คนอ่ะบางคนละ ก็เป็นหมื่น นี่ผมให้เขตละครั้ง ต่อ12 ชั่วโมงนะครับ สิ่งดีๆไม่เคยปรากฏ ผมไม่ได้กลัวตำแหน่งผมจะ ไม่ได้เพราะว่าภาพตำรวจทางหลวงออกมาไม่ดีนะครับผมไม่ได้อยากเป็น ผมพูดที่ไหนผมไม่ได้อยากเป็นผู้การทางหลวงถึงวันนี้ก็ไม่อยากเป็น ถ้าคำสั่งให้ผมกลับไปเป็นรองผู้การกองปราบไปทำสำนวนการสอบสวนณวันนี้นะ หน้าผมจะใสกว่านี้ ถ้าหากผมเป็นรองผู้การอ่างทองเมื่อผมได้เป็นรองผู้การใหม่ๆนะหน้าผมจะพองเลย ไม่ต้องมาแบกภาระคนอีกประมาณ 2,000 คนกับการกระทำอย่างนี้ทั่วประเทศ บนระยะทาง 15,000 กิโล ผมทำคนเดียวไม่ได้หรอกครับ ผู้กำกับรองผู้การสารวัตรต้องช่วยกันดูแล ตอนนี้ไปกลางคืนห้ามออกไปยืนอยู่นอกตู้ยามเด็ดขาด ผมมีเหตุมีผลว่าท่านอาจจะถูกยิง และที่ไปฉายไฟว่าแวมเนี่ยไม่ได้เด็ดขาดเดี๋ยวโดนยิงตายจากอ่างทองเวลานี้ยังจับตัวใครไม่ได้ ถ้าใครคิดว่าจะมาอยู่ตำรวจทางหลวงแล้วมาเพื่อจะจับรถเลนขวาเพื่อจะออกใบสั่ง แต่สารวัตรคนไหนที่คิดว่าจะต้อง รับเงินส่วนแบ่งจากค่าปรับ ให้เลิกคิดได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป มันหมดแล้ว นะครับมาช่วยกันสร้าง มาช่วยกันสร้าง เมื่อวานนี้ผม ออกรายการ อัดเทปสื่อกลางทางหลวง เขาถามผมว่า ในเขตจังหวัดสระบุรีถึงจังหวัดภาคอีสาน มี จุดตรวจด่านตรวจด่านรีดไถดาวไถ บนเส้นทางเนี่ยท่านจะว่าอย่างไร ผมต้องพูดตามสไตล์ของผมและตามสไตล์ของตำรวจทางหลวงผมบอกว่า ตำรวจทางหลวงรถตำรวจทางหลวง กับ ถนนเป็นของคู่กัน ผมไม่ได้ห้ามท่านอยู่บนถนนนะครับ ผมบอกว่าท่านต้องยืนบนถนนควบคุมการจราจร อำนวยความสะดวกอำนวยความปลอดภัยและดูแลทรัพย์สินของกรมทางหลวงและสังเกตสังกาการที่นำของสิ่งผิดกฎหมาย ผ่านบนทางหลวงนั่นคือหน้าที่ของท่าน แต่ถ้าหากว่าพบการกระทำความผิดซึ่งหน้าไม่ว่าจะเป็นขับรถในลักษณะกีดขวางการจราจรขับรถในลักษณะหวาดเสียว ขับรถไม่ ในลักษณะกีดขวางไม่ขับรถในช่องทางซ้ายสุด ตำรวจก็ต้องมีหน้าที่ต้องจับเพราะเป็นเหตุซึ่งหน้า ส่วนจุด ตรวจของตำรวจทางหลวงจะมีเฉพาะจุดยิงรถเร็วเท่านั้นโดยมีนายตำรวจสัญญาบัตรพร้อมอำนวยความสะดวกในการเปรียบเทียบปรับ ส่วนด่านไม่มี ถึงเวลานี้อย่าพูดเรื่องด่านภูธรอย่าเพิ่งพูด แก้ในส่วนของตัวเองก่อนแล้วข้างนอกเดี๋ยวผมจะแก้ให้ อย่าไปเชี่ยวอ้าง ว่ามีด่านภูธรเข้ามาเต็มตำรวจภูธรเข้ามาเต็มอย่าเพิ่งเอาของเราก่อน รถตรวจเขตต้องออกตรวจกลางคืนออกตรวจไปตรวจแต่ห้ามหยุดฉายไฟนอกตู้ในเวลากลางคืนเป็นอันขาด แต่ต้องออกตรวจ ตาน้ำมันมี นะครับไม่มีว่าไม่พอน้ำมันไม่มีว่าไม่พอ เบี้ยเลี้ยงมี20 วันมีทุกอย่างมีหมด ทั้งน้ำมันค่าซ่อมค่าอะไรผมบริหารงานข้างบน ไม่มีคำว่าไม่พอ นะครับ เบี้ยเลี้ยง20 วันคนละ4 ช้า 5,000 เงินประจำตำแหน่งที่ผมพยายามจะหมุน นะครับ หมุนจากคนที่ไม่มีเงินไปที่ส่วนที่มีเงินส่วนใครที่มาใหม่จะขอบรรจุในที่ที่ไม่มีเงินซะก่อน หมายความที่มานอกหน่วยแต่ไม่ทราบว่า จะได้แค่ไหนนะครับเพราะว่าอำนาจ ไม่ได้อยู่ที่ผม แต่ก็นำเสนอไปตรงนั้นเพราะฉะนั้นต่อไป ตำรวจทางหลวงต้องรับทราบตรงนี้ งานบริการประชาชนต้องมานำมาก่อน ไม่เคยมี เรื่องดีๆไม่เคยมีเพลิงมรกต หรือคอลัมน์ ชมเชยการทำงานของตำรวจทางหลวง โดยเฉพาะตรงนี้เนี่ยน้อยมาก ยกคำว่าตรงนี้คือกองกำกับการหนึ่ง กองน้อยมาก มีแต่เรื่อง เท่าที่เห็น ไปเปิดเว็บไซต์นะครับ ไปเปิดเว็บไซต์ ถ้าใคร เปิดเป็น ไปดูเว็บพันทิป ห้องรัชดา ในนั้นจะมีเรื่องรถยนต์เรื่องการจราจรเรื่องการขนส่งต่างๆไปดูเขาด่าตำรวจทางหลวง ผมโพสต์เข้าไปในนามของรักษาการตำรวจทางหลวงไปยอมรับสภาพปัญหาเขา พอผมโพสต์เข้าไป คนเห็นดีเห็นชอบ ว่าเรามารับสภาพปัญหาตรงนี้แล้วมีคนด่าเข้ามา คนที่เขา เห็นดีเห็นชอบเขาไปบอกคนด่าบอกว่าอย่าเพิ่งด่าคนดีๆก็มีเขามาเพื่อความจริงใจ แล้วไปดูเขาด่าตำรวจทางหลวงในนั้น เหมือนโจรปล้นสองข้างทางมั่งอะไรบ้าง พวกเราต้องปรับบท การเข้าถึงประชาชนสองข้างทางการเข้าสอนโรงเรียน เข้าพบปะผู้นำท้องถิ่น ไม่ได้ทำกันเลย เรื่องดีๆไม่มี มีแต่เรื่องเสียหายมีแต่เรื่องตีหัวเข้าบ้านไม่กล้าพบปะผู้คน อย่างนี้ก็หากที่ต้องเอามาพูดกัน ผมเหลือระยะเวลาอีก4 ปีเต็มกับอีก 7-8 เดือนเท่านั้นเองนะครับการจะเป็นตำรวจ แต่การเป็นตำรวจทางหลวงไม่ทราบว่าจะเป็นอีกกี่วัน ผมใช้คำว่าไม่ทราบว่าจะเป็นอีกกี่วันนะครับ แต่ท่านจะต้องอยู่ต่อไป เราเป็นองค์กรที่ ปกครอง จะว่าง่ายก็ง่ายแต่ดูแลความประพฤติยาก เพราะทุกคนมุ่งมาเอาผลประโยชน์ ผู้บังคับบัญชาหลายระดับก็ตอบแทนลูกน้องด้วยการให้มาอยู่ทางหลวง นายตำรวจสัญญาบัตรใครอยู่สำนักงานก็ให้มาเป็นสารวัตร ขึ้นไป ฉันมาทวนใครขับรถให้ก็ให้มาอยู่ทางหลวง ผู้หญิงใครอยู่สำนักงานก็ให้อยู่ตม.หรือท่องเที่ยว เดี๋ยวจะเข้ามาอีก169 คนจะเป็นคนในลักษณะอย่างนี้ ไม่รู้อะไรมันมี ไม่เข้าใจ ว่าถือกฎหมายอยู่ไม่กี่เล่มเท่านั้น แต่รู้จริงรู้ถ่องแท้กันบ้างหรือเปล่าพรบจราจรทางบกว่าอย่างไงขนส่งว่าไงพรบรถยนต์พรบล้อเลื่อนพรบทางหลวง ปรัชญาของเรื่องเขาว่าอย่างไง ไม่รู้ กฎหมายข้างเคียงอีกเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นกฎหมาย คนเข้าเมืองกฎหมายศุลกากรกฎหมายยาเสพติดอีกเยอะแยะ ไม่รู้ มาถึงก็จะเจอกับแต่ลักษณะอย่างนี้อย่างนี้ มันมีแต่ความเสื่อมเสียมีแต่ความอัปยศ ตอนนี้ไปนะครับ ผมจะใช้เวลาพูดไม่มากแล้วถ้าหากว่า ทางกล้อง วิดีโอถ่ายได้ ภาพชัดผมจะรีบ ก๊อปปี้ ส่ง ไปให้ทุกสทรและให้แต่ละสทรไปเปิดเพราะผมไม่มีเวลาที่จะต้องใช้วิธีนี้ ตอนนี้ผมกำลังให้เช็คอีเมลของงานธุรการทุกสทร ต่อไปจะส่งเข้าอีเมลทั้งหมด คำบอกคำสั่งคำพูดการประชุมต่างๆนานาจะ พูดออกจากห้องที่บก.แล้วก็ ส่งเข้าอีเมลมา เป็นในลักษณะคลิป ออกมาวันละครั้งสองครั้งครั้งสองครั้งเรื่อยไปต้องดูตามเทคโนโลยีจะทำได้หรือไม่ได้ ต้องพูดกันนะครับ อันแรกมาตรา34 35ที่ผ่านไปแล้วนะครับ ให้รู้ปรัชญาด้วย แล้วการทำงานของตำรวจทางหลวง6ข้อหามหันตภัยมันหมายความว่าอย่างไง ตำรวจทางหลวงนะครับจะกวดขันจับกุมพรบจราจรทางบกเฉพาะ ข้อหาอันเป็นสาเหตุของอุบัติเหตุเท่านั้นนะครับเรามีคำตอบให้ประชาชน การขับรถเร็ว ทำไมถึงต้องจับตรงนี้เพราะตรงนี้อุบัติเหตุเกิดมาก ต้องรู้จักคำพูดคำตอบคุณนั่นแหละผิดอย่างนี้ไม่ได้ เป้าหมายก็คือดูแลเขาไม่ให้เขาเกิดอุบัติเหตุ ผู้ที่ไปทำหน้าที่รถ จับรถเร็วในตำรวจสัญญาบัตรต้องรู้จักพูดรู้จักเจรจา เป้าหมายไม่ใช่ต้องออกไปสั่งทุกรายไม่ใช่ต้องเสียค่าปรับทุกรายและไม่ใช่ว่ากล่าวทุกราย เป้าหมายคือประชาชนที่ถูกจับถูกเรียกถูกเตือนพึงพอใจการทำงานของตำรวจทางหลวงนั่นคือเป้าหมาย ฟังอีกครั้งนะครับ เป้าหมายคือคนที่ถูกเรียกถูกจับถูกออกใบสั่งหรือได้รับการว่ากล่าวพึงพอใจและเข้าใจการทำงานของตำรวจทางหลวงนั่นคือเป้าหมาย ไม่ใช่ว่ากลับมารายงานจับเท่านั้นรายเท่านี้รายผมไม่เคยเร่ง ไม่เคยสตริกนะครับว่าทุกสทรจะต้องมีการผลการจับกุมออกใบสั่งเปรียบเทียบปรับเท่านั้นเท่านี้ต่อวัน ไม่ใช่ เราต้องการ วัดจากความพึงพอใจของประชาชนที่สัมผัสตำรวจทางหลวง แล้วสุดท้ายปลายทางเขาได้รับความ ปลอดภัยจากการขับรถ นั่นคือไม่เกิดอุบัติเหตุนี่คือเป้าหมายของปรัชญาของตำรวจทางหลวง ส่วนถ้าเขาจะพึงพอใจในเรื่องอื่น ไหนๆจะว่ากล่าวแล้วจะพึงพอใจในการทำอย่างอื่น ซึ่งเขาพอใจและตำรวจทางหลวงพอใจ มันเรื่องของเขาแต่เขาต้องพอใจทุกครั้ง ตำรวจชั้นประทวนที่นี่หลายคนอยู่กับผมมาประมาณ เมื่อ26 27 ปีแล้ว นะครับ ผมอยู่ที่นี่จับรถเร็วทุกวัน6 โมงเช้า7 โมงเช้าถึง18 นาฬิกาจับรถเร็วทุกวันคนเดียว ยืนหยัดอยู่ที่นี่คนเดียวหลังจากที่มาเข้าเวรที่นี่ได้ประมาณ2 เดือน ถามดู แต่ละคนหมุนเวียนมาอยู่กับผม10 วัน ผมจับตั้งแต่แยกไผ่ตัน ไปเรื่อยถึงพระบาทไปเรื่อยทุกจุด ผมไม่เคยได้รับการร้องเรียนเรื่องรีดไถหรือเรื่อง ใดๆทั้งสิ้น นะครับ นี่คือ25 ปีที่แล้วคุณพึงพอใจมากตำรวจทางหลวง เดินไปไหนนะแวะปั๊มไหนเข้าโรงพยาบาล อย่างกับพระเอก เพราะเรามีปรัชญาการทำงานว่า เราต้องให้ความปลอดภัยเขาให้ความรู้เขาไม่ใช่ทำกันแบบปัจจุบันนี้ที่ทำอยู่ คุณต้องขับรถเร็วผมไม่รู้คุณไปแก้กฎหมายเอาแล้วกันอย่างนี้ไม่ได้ ปัจจุบันนี้ถนนดีขึ้นรถดีขึ้น มี navigator มี GPS เขาสามารถไปไหนได้ปลอดภัยกว่าแต่ก่อน เขารู้ว่าข้างหน้ายังมีทางแยก แต่กฎหมายมันยังต้องยังเป็นกฎหมายกฎหมายขับรถเร็วไม่ใช่กฎหมายเพื่อจะปราบปรามไม่ให้มีรถเร็วในประเทศไทยในประเทศนี้ ขอให้เข้าใจ แต่เป็นกฎหมายเพื่อจะวอร์นิ่งเตือนให้ประชาชนรู้ว่า ถึงแม้ถนนจะดี รถจะดี ถนนจะว่าง แต่การขับรถเร็ว เป็นสาเหตุของอุบัติเหตุปรัชญามันอยู่ตรงนี้ ตัวสารวัตรได้ออกไปยืนจับรถเร็วเองบ้างหรือเปล่า ได้เคยสัมผัสผู้คนบ้างไหม เวลาที่เขามามีปัญหาทำไมต้องจับรถเร็วรถผมมาขับอย่างนี้ไอ้น้องพี่จะรีบไปสารวัตรได้เคยไปบ้างไหม ยืนบ้างไหม กับลูกน้อง ถ้ายังไม่ยืนจะไม่รู้ปรัชญาของการทำงานและจะไม่เข้าใจเลยว่าประชาชนมีความคิดยังไงกับตำรวจทางหลวง ผมเป็นสองสองผมยืนเอง พอรองสารวัตรไปเข้าเวรสอบสวนหมด แล้วผมจะเห็นท่าทีของแต่ละคนแต่ละคน จำไว้ต่อไปนี้สารวัตรหรือพวกมาช่วยราชการต้องไปยืนจับรถเร็ว กับ ลูกน้องชาวบ้านทวนต้องไปแก้ปัญหาตรงนั้น หลายที่ผมเชื่อว่าไปเซ็นบิลค่าปรับแล้วให้ลูกน้องไปว่าเอง ระวัง ต้องมาพูดกันก่อนตรงนี้ที่มาช่วยราชการกันหลายคนหลายคนเนี่ยได้ไปทำอะไรกันบ้างผู้กำกับได้กำกับดูแลไว้ยังไงสารวัตรบางสถานีมีสารวัตรซ้อนสองคน ได้ไปช่วยกันทำงานตรงนี้บ้างหรือเปล่า ต้องกลับไปแก้ปัญหาตรงนี้นะครับต้องเข้าใจปรัชญาของตำรวจทางหลวง ประชาชนต้องได้รับความสะดวกความปลอดภัยทุกอย่างที่ตำรวจทางหลวงยืนทำเพื่อเขาไม่ใช่ทำเพื่อตำรวจ เบี้ยเลี้ยงผมมีอยู่แล้วครับ เขาพูดเลย อ๋อที่ใกล้จะสิ้นปีแล้วเนี่ย ตำรวจทางหลวงเลยต้องจับขาค่าปรับไม่งั้นไม่มีเบี้ยเลี้ยงไม่ใช่ครับเบี้ยเลี้ยงมีอยู่แล้วโดยกรมทางหลวงครับ อันนี้จะปรับหรือไม่ปรับ ก็ไม่ใช่ว่าทำให้ตำรวจทางหลวงมีงบประมาณมาใช้จ่ายครับตำรวจทางหลวงมีอยู่แล้ว ปรับหรือไม่ปรับไม่ใช่สาระครับเพียงแต่ว่าท่านเข้าใจการทำงานของตำรวจทางหลวงไหมครับ เอาอย่างนั้นแก้ปัญหาปรับไปแล้วกันท่านจะรีบไป ไม่ใช่อย่างนั้นครับ ผมพูดมาเมื่อ 25 ปีที่แล้วไม่ใช่อย่างนั้นครับ ปรับก็ได้ไม่ปรับก็ได้เข้าใจปัญหาไหมครับเข้าใจการทำงานเข้าใจพวกเราไหมครับ ถ้าเข้าใจแล้วถ้าจะรีบไปงั้นไม่เป็นไรครับ ใบขับขี่นะครับขอให้เข้าใจการทำงานของหลวง ขอโทษนะครับขอขอบคุณครับผมพูดมาเมื่อ 25 ปีที่แล้ว สารวัตรต้องไปพูดต้องไปกำกับดูแลต่อไปนี้ ทุกสารวัตรที่มาช่วยรายการไม่งั้นผมไม่ให้ช่วยหรอก มาแล้วไม่ไปช่วยกันสร้างสรรค์อะไรผมก็ไม่ให้ช่วย นะครับผมบอกให้เลยว่าต่อไปนี้กองหนึ่งนี่ก็เป็นกองแรกที่ผมจะต้องเข้ามาพูดแล้วเดี๋ยวผมจะออกไปทุกวันจะให้เห็นหน้าเห็นตากันและบางวันจะส่งทางซีดี ผ่านรถ ตู้รถ บัสขึ้นมาฝากให้ทุกสลให้เรียกประชุมตำรวจ จากนี้ต่อไปนะครับเรื่องรถเร็ว สารวัตร นายตำรวจสันนิบาตต้องอยู่ตรงจุด เรื่องรถเลนขวาต้องยืนสั่งเป็นจุดๆไม่ใช่ยืนกันสองคนแล้วบอกเขาวิ่งขวา ใครอยู่มาเมื่อ25 ปีที่แล้วยกมือ จริงไหมนุ ไอ้นุไอ้ชื่ออะไรนะไอ้รุ่นเมื่อก่อนสั่งแบบนั้นใช่ไหม ลองต้องไปอยู่ที่แยกวัดฉาย แล้วก็สั่งมาถูกมาจากที่นี่ถูกไหม แล้วถ้าหากว่าย่านไผ่ต่ำต้องไปยืนสั่งที่ป้ายไอ้ที่บนศาลาทางหลวงแล้วก็มาจับที่หนองแคใช่ไหมลงรถไปขวา เดินหน้า